你好สวัสดีค่ะ你好吗สบายดีไหมคะ很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
B P M F，爸爸陪妈妈放风筝。
พบกับรายการภาษาจีนพาเพลิน ที่จะพาคุณเรียนรู้อย่างสนุก มีความสุขไปกับโลกแห่งภาษาจีน ที่ห้องเรียน RTI
口渴了要喝水，机器洗，鸡蛋奇异果西瓜。
ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ各位同学大家好สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง RTI ที่รักและเคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน RTI กับดิฉันเจนเจนเหล่าชื่อค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะเราจะเข้าสู่บทที่ 67 ของสนทนาภาษาจีนกลาง 1,000 คำ第67课一封信บทที่ 67 จดหมายหนึ่งฉบับเดี๋ยวเราไปฟังบทสนทนาในบทเรียนนี้กันก่อนเลยค่ะ第67课一封信。
妈，邮差刚送来一封信，好像是舅妈寄来的。
快拆开看看，你看得懂吗？
内容很简单，信上说舅舅和舅妈要来泰国。
这真是个好消息，他们是来观光的吗？
舅妈陪舅舅到曼谷开会，顺便来看我们。
他们哪一天会到我们家呢？
按照信上说的时间，应该是30号到。
我得把客房打扫干净，他们一来就可以住。第67课一封信บทที่ 67 จดหมายหนึ่งฉบับ一封信นะคะจดหมายหนึ่งฉบับมา邮差刚送来一封信，好像是舅妈寄来的。คุณแม่คะบุรุษไปรษณีย์เพิ่งส่งจดหมายมาหนึ่งฉบับดูเหมือนว่าส่งมาจากน้าสะใภ้ค่ะ邮差刚送来一封信บุรุษไปรษณีย์เพิ่งส่งจดหมายมาหนึ่งฉบับ邮差บุรุษไปรษณีย์ค่ะกังเมื่อตะกี้นี้ส่งหลายเพิ่งส่งมานะคะอีฟงชิงจดหมายค่ะเพิ่งส่งจดหมายมาหนึ่งฉบับ好像是ดูเหมือนว่านะคะจะเป็นของใครคะเจ้ามาเจ้ามาก็คือน้าสะใภ้ค่ะเจ้ามาจี้หลายเตอน้าสะใภ้ส่งมานะคะเจ้ามาน้าสะใภ้ส่วนเจ้าเจ้าค่ะเป็นคุณน้าผู้ชายนะคะ快拆开看看你看得懂吗รีบเปิดออกมาดูสิลูกอ่านออกไหม 快拆开นะคะ拆开แปลว่าเปิดออกค่ะ快拆开看看รีบเปิดออกมาดูนะคะ你看得懂吗看得懂吗อ่านออกไหมนะคะดูเข้าใจไหมนั่นเองค่ะ内容很简单信上说舅舅和舅妈要来泰国ใจความง่ายมากๆนะคะในจดหมายเขียนว่าคุณน้าและน้าสะใภ้เนี่ยจะมาเมืองไทยค่ะ内容ความจริง内容นะคะแปลว่าเนื้อหาค่ะก็หมายถึงเนื้อหาใจความในจดหมายค่ะ很简单ง่ายมากๆนะคะ很简单信上说ในจดหมายบอกว่า舅舅คุณน้าน้าผู้ชายนะคะ和舅妈และน้าสะใภ้ค่ะ要来泰国จะมาเมืองไทยค่ะ这真是个好消息他们是来观光的吗นี่ช่างเป็นข่าวดีจริงๆพวกเขามาเที่ยวหรือเจอนะคะนี่นะคะ真是เป็นจริงนะคะเป็นอะไรคะ好消息เป็นข่าวดีจริงๆค่ะ好消息ก็คือข่าวดีนั่นเองค่ะ他们是来观光的吗观光ในที่นี้นะคะก็หมายถึงการท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวนั่นเองค่ะพวกเขาเนี่ยมาเที่ยวหรือ舅妈陪舅舅到曼谷开会顺便来看我们คุณน้าสะใภ้นะคะมาเป็นเพื่อนน้าชายค่ะมาประชุมที่กรุงเทพแล้วก็เลยแวะมาเที่ยวหาพวกเรานะคะแวะมาดูมาเยี่ยมพวกเราค่ะเจียวมาน้าสะใภ้陪舅舅陪ในที่นี้คำนี้นะคะมาเป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนเจียวเจียวน้าชายไปทำอะไรคะเต้า曼谷开会开会ประชุมที่曼谷曼谷กรุงเทพนะคะเต้า曼谷开会มาประชุมที่กรุงเทพค่ะ顺便顺便นะคะก็แปลว่าถือโอกาสก็ได้นะคะ顺便来看我们ถือโอกาสนี้นะคะแวะมาดูพวกเราแวะมาเยี่ยมพวกเราค่ะ他们哪一天会到我们家呢พวกเขาจะมาถึงบ้านเราเมื่อไหร่他们พวกเขา哪一天วันไหนนะคะ会到我们家วันไหนที่พวกเขาเนี่ยจะมาถึงบ้านพวกเรา按照信上说的时间应该是30号到ตามเวลาที่บอกในจดหมายนะคะน่าจะมาถึงวันที่30按照信上说的时间จากเวลาที่เขียนบอกในจดหมายนะคะ时间แปลว่าเวลา信คือจดหมายค่ะ说แปลว่าบอกนะ信上说的时间เวลาที่เขียนบอกบนจดหมายหรือว่าในจดหมายค่ะ应该是น่าจะเป็นวันที่30号到น่าจะมาถึงวันที่30ค่ะ我得把客房打扫干净，他们一来就可以住。ฉันจะต้องกวาดห้องพักแขกให้สะอาดแล้วล่ะ พอพวกเขามาถึงเนี่ยจะได้เข้าพักเลยนะคะ我得把客房打扫干净干净คือสะอาดค่ะ打扫ทำความสะอาดทำความสะอาดให้สะอาดนะ打扫干净ทำความสะอาดให้สะอาดทำความสะอาดที่ไหนคะ客房客ในที่นี้คือ客人นะคะคือแขก房房间ค่ะก็หมายถึงห้องพักแขกนั่นเองค่ะ把客房打扫干净จะต้องทำความสะอาดห้องพักแขกให้สะอาดนะคะแต่ถ้าเป็นห้องรับแขกค่ะเราเรียกว่า客厅客厅คือห้องรับแขกแต่ถ้า客房ในที่นี้มันหมายถึงห้องพักสำหรับแขกนั่นเองค่ะ他们一来พอพวกเขามาถึง就可以住ก็จะได้เข้าพักได้เลยค่ะช่วงนี้เรามาดูคำศัพท์ในบทเรียนนี้กันค่ะคำแรกคำว่าโยวชัยโยวชัยบุรุษไปรษณีย์ค่ะโยวชัยชิ่งชิ่งจดหมายค่ะเจ้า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 หมายถึงคุณลุงหรือว่าน้าชายที่อยู่ฝั่งคุณแม่นะคะเจ้าเจ้าส่วนภรรยาของเจ้าเจ้านะคะเราเรียกว่าเจ้ามาเจ้ามาเพราะฉะนั้นนะคะเจ้ามาเนี่ยจะหมายถึงน้าสะใภ้ก็ได้หรือว่าป้าสะใภ้ก็ได้ค่ะแต่ถ้าแม่ของเรานะคะมีน้องสาวหรือว่าพี่สาวนะคะแล้วก็สามีของน้องสาวหรือพี่สาวของคุณแม่เนี่ยเราจะเรียกว่าอีจั่งอีจั่งเพราะว่าน้องสาวของแม่นะคะเราเรียกว่าอาหยีใช่ไหมคะน้องสาวแม่อาหยีถ้าพี่สาวแม่ในภาษาจีนเนี่ยเรียกว่าหยีมาหยีมาเพราะฉะนั้นสามีนะคะสามีของน้องสาวหรือว่าพี่สาวของคุณแม่นะคะเราจะเรียกว่าอีจั่งหรือว่าลุงเขยหรือว่าน้าเขยนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นคำเรียกญาติในภาษาจีนค่ะเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ถัดมานะคะคำว่าจี้จี้หมายถึงส่งนะคะส่งจดหมายหรือว่าส่งไปรษณีย์ค่ะจี้ในที่นี้นะคะซึ่งเราก็เคยเรียนไปหลายครั้งนะคะจี้信จี้信ก็คือส่งจดหมายค่ะจี้信จี้เป้ากัวจี้เป้ากัวส่งพัสดุค่ะจี้เป้ากัว谁寄信来ใครส่งจดหมายมานะคะ谁寄信来ใครส่งจดหมายมา谁寄包裹来ใครส่งพัสดุมาค่ะ我要去 7-Eleven 寄包裹ฉันจะไปส่งพัสดุที่ 7-Eleven นะคะ我要去邮局寄信ฉันจะไปส่งจดหมายที่ไปรษณีย์ค่ะ邮局ก็คือไปรษณีย์นะคะ我要去邮局寄信ฉันจะไปส่งจดหมายที่ไปรษณีย์我要去邮局领包裹ฉันจะไปรับพัสดุที่ไปรษณีย์ค่ะคำถัดมานะคะคำว่าใช้ใช้หมายถึงแกะนั่นเองนะคะใช้快拆开看看รีบแกะออกดูนะคะ拆开แกะออกค่ะ快拆开看看谁送包裹给你รีบแกะออกดูว่าใครส่งพัสดุให้เธอนะคะ快拆开看看里面是什么礼物รีบแกะออกดูว่าข้างในเป็นของขวัญอะไร小朋友很喜欢拆礼物เด็กๆนะคะชอบแกะของขวัญกันมากๆค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะคำว่า内容内容เนื้อหาค่ะ这篇文章的内容很有意思เนื้อหาของบทความนี้น่าสนใจมากๆ这篇文章บทความนี้นะคะ的内容เนื้อหาของบทความนี้很有意思น่าสนใจมากๆค่ะ他讲的话都没什么内容สิ่งที่เขาพูดมักไม่ค่อยมีเนื้อหาอะไร他讲的话นะคะสิ่งที่เขาพูดเนี่ย没什么มักไม่ค่อยมีนะคะ内容ไม่มีเนื้อหาอะไรค่ะ สำหรับช่วงนี้เรามาดูรูปประโยคในบทเรียนนี้ที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะคำว่า顺便顺便ที่หมายถึงถือโอกาสหรือว่าแวะนะคะแวะทำอะไรอย่างหนึ่งประมาณว่าเราจะทำเรื่องเรื่องหนึ่งค่ะแล้วก็ถือโอกาสทำอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่น我去邮局寄包裹顺便去书店买一本书ฉันไปส่งพัสดุที่ที่ทำการไปรษณีย์นะคะก็เลยถือโอกาสแวะไปซื้อหนังสือสักเล่มนะคะที่ร้านขายหนังสือค่ะ我去邮局邮局ที่ทำการไปรษณีย์นะคะ寄包裹ส่งพัสดุค่ะ顺便去书店ถือโอกาสนะคะหรือว่าแวะไปที่ร้านหนังสือ买一本书ซื้อหนังสือสักเล่มค่ะหรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ下班的路上我顺便买了些菜ระหว่างทางหลังเลิกงานค่ะฉันแวะซื้อผักกลับมาด้วยนะคะ我顺便ฉันเนี่ยก็顺便นะคะก็คือถือโอกาสค่ะแวะซื้อ买了些菜แวะซื้อผักสัก 2-3 อย่างเนี่ยค่ะกลับมาด้วยค่ะ如果你去买东西的话顺便帮我买点吃的ถ้าคุณจะไปซื้อของแล้วก็ช่วยซื้อของกินมาให้ฉันหน่อยก็แล้วกันค่ะ如果你去买东西的话ถ้าหากว่าคุณนะคะจะไปซื้อของ顺便帮我买点吃的吃的ในที่นี้นะคะคือของกินค่ะ买点ซื้อของกินมาให้ฉันหน่อย顺便นะคะก็คือถือโอกาสแวะช่วยแวะซื้อของกินมาให้ฉันหน่อยค่ะหรืออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ我刚好来台北顺便来看你们ฉันมาไทเปพอดีก็เลยถือโอกาสแวะมาเยี่ยมพวกเธอค่ะ我刚好来台北来台北มาไทเปนะคะ刚好ก็คือพอดีฉันมาไทเปพอดีนะคะก็เลย顺便来看看你们ก็เลยแวะมาเยี่ยมเยียนพวกเธอค่ะ อีกรูปประโยคนึงในบทเรียนนี้ค่ะ舅舅陪舅妈到曼谷开会น้าสะใภ้มาเป็นเพื่อนน้าชายนะคะมาประชุมที่กรุงเทพค่ะเรามาดูโครงสร้างนี้ค่ะเจ้ามาน้าสะใภ้เพเจ้าเจ้าเป็นเพื่อนมาเป็นเพื่อนกับน้าชายนะคะมาถึงที่ไหนคะเต้าม่านกูไคห่วยไคห่วยเป็นกริยานะคะม่านกูคือสถานที่ก็คือกรุงเทพค่ะมาประชุมที่กรุงเทพเดี๋ยวเราจะแทนค่าเข้าไปนะคะเราจะเอาเปลี่ยนเป็นบุคคลอื่นนะคะเจ้ามาเพเจ้าเจ้าเราก็จะเปลี่ยนเป็นมามาเพป้าป่ะคุณแม่นะคะไปเป็นเพื่อนคุณพ่อเต้าอีเวียน看病ไปหาหมอนะคะที่โรงพยาบาลค่ะเต้าอีเวียนบอกสถานที่ก่อนนะคะโรงพยาบาลอีเวียนเต้าอีเวียน看病คือหาหมอค่ะเต้าอีเวียน看病我陪小美到公司面试ฉันนะคะไปเป็นเพื่อนเฉาเหมยค่ะไปที่ไหนคะกงซือบริษัทเมียนชื่อสัมภาษณ์งานค่ะฉันไปสัมภาษณ์งานเป็นเพื่อนกับเสี่ยวเหมยที่บริษัทนั่นเองค่ะ我陪小美到公司面试ฉันไปสัมภาษณ์งานเป็นเพื่อนกับเสี่ยวเหมยค่ะ姐姐陪我到移民署延长居留证พี่สาวไปตม.เป็นเพื่อนฉันเพื่อต่ออายุบัตรถิ่นที่อยู่ค่ะเจียเจี้ยเพวัวก็คือพี่สาวนะคะไปเป็นเพื่อนฉันไปไหนคะเต้าอีมิงสูอีมิงสูนะคะก็คือสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.นะคะเหยียนฉางจีเหลียวเจิ้งจีเหลียวเจิ้งก็คือบัตรถิ่นที่อยู่หรือว่าบัตร ARC ค่ะเหยียนฉางขยายอายุนะคะหรือว่าต่ออายุบัตรถิ่นที่อยู่ค่ะวันนี้ก็ได้ไปหลายคำหลายประโยคเลยนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะภาษาจีนพาเพลินในวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ